โย่เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้เรามีคำเตือนสำหรับใครที่ล้างถังไม่สะอาด โดยเฉพาะการใช้ฉีดยาฆ่าหญ้ามาก่อน อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เพราะว่าเกิดจากการล้างถังไม่ดีนะครับ นี่เห็นไหมลักษณะการตายของเขาก็คือเป็นออกฤทธิ์ยาฆ่าหญ้าออกฤทธิ์ดูดซึมเนาะวันสองวันแรกมันจะค่อยๆแดงจนเรารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นโรคเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ5-6 วัน อันนี้คือ 5-6 วัน ไม่น่าจะเกิน 7 วันนะครับ เห็นการตายของเขาไหมเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะออกฤทธิ์ดูดซึมด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอดูดซึมเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดก็คือเขาค่อยๆแสดงการตายเกิดขึ้น มันไม่ใช่ตายในครั้งวันสองวันแรกนะครับ นี่คือเกิดจากการล้างถังไม่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปได้อะให้แยกสายของหรือถังออกจากยาฆ่าหญ้าเลย สมมติใครทำอ้อยหรือทำข้าวโพดก็ตาม ก็ให้แยกออกจากข้าว เพราะว่าข้าวค่อนข้างที่จะอ่อนแอ อันนี้คือโดนยาคุมฆ่าหญ้าในข้าวโพด แล้วก็ล้างถังไม่สะอาด ล้างถังนะไม่ใช่ใส่ยาผิดนะครับ เห็นไหมมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีคนนึงเหมือนกันจัดยาผิดก็คือใส่ยาฆ่าหญ้าในผักเอาไปฉีดข้าว อันนั้นก็ไส้เน่านะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ขวดยามันค่อนข้างจะสีใกล้เคียงกัน ก็เป็นไปได้ก็ให้ระวังนิดนึง อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่ามันแก้ไม่ได้นะครับ ต้นที่ตายเราทำให้มันฟื้นไม่ได้ เราไม่ใช่พระเจ้านะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก่งรู้เรื่องการเกษตรด้วย สวัสดีครับ